ทุกท่านรู้จักอนุมูลอิสระไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้มาขายครีมนะครับไม่ได้มาขายครีมหรืออาหารเสริมนะครับแต่วันนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าอนุมูลอิสระคืออะไรนะครับแล้วเราจะได้ยินคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระและอนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระก็คือเซลล์ในร่างกายเรานะที่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎกติกาของร่างกายเราทำให้เซลล์เนี่ยครับมันต้องการความเป็นอิสระของมันนะครับก็คือไม่ทำตามกฎกติกาของร่างกายก็ทำให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมาเราเรียกเซลล์นี้ว่าเซลล์มะเร็งในระยะยาวๆนะเหมือนกับในบริษัทของเรานะครับว่าในบริษัทเราก็จะมีพนักงานนะครับที่คล้ายๆกับอนุมูลอิสระนะครับต้องการความเป็นอิสระไม่ต้องการกฎระเบียบในองค์กรไม่ต้องการทำตามคำสั่งเจ้านายไม่ต้องการทำตามนโยบายของบริษัทแบบนี้นะครับก็จะไปก่อวอร์ไปสร้างความเสียหายให้กับองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ครับเราต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระครับในองค์กรก็ต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระควบคุมกฎกติกานะครับแล้วก็ต้องคอยที่จะบอกนะครับว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือคนที่เป็นผู้ดูแลกฎระเบียบในองค์กรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่กล้าที่จะเอ่ยปากบอกท่านไม่กล้าที่จะตักเตือนหรือท่านไม่กล้าที่จะไปบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำผิดก็แปลว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไม่มีฤทธิ์ในการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วนะครับอีกหน่อยองค์กรก็อาจจะเสียหายได้นะครับวันนี้นะครับอยากจะฝากครับว่าไม่ว่าท่านที่เป็นอนุมูลอิสระหรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระครับทั้งหมดนี้นะครับในองค์กรเราช่วยเหลือกันเพื่อให้องค์กรเติบโตนะและเป็นเรื่องปกติของอนุมูลอิสระนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขากำลังทำให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมลงและสุดท้ายเนี่ยร่างกายก็เสียชีวิตเขาก็เสียชีวิตตามร่างกายไปด้วยคนที่เป็นอนุมูลอิสระก็คือคนที่เขาไม่มีเป้าหมายนั่นเองนะครับไม่มีเป้าหมายว่าจะไปต่อยังไงอนาคตจะเป็นยังไงไม่สนใจนะครับจะอิสระอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันไม่สามัคคีกันนะครับเช่นเดียวกันในองค์กรครับถ้าเกิดว่าเราต่อต้านองค์กรเราไม่เห็นด้วยกับองค์กรนะครับแต่เรายังอยู่ในองค์กรนี้ครับสุดท้ายแล้วนะครับมันก็ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาองค์กรก็ไปต่อไม่ได้นะครับบริษัทก็เจ๊งพอบริษัทเจ๊งคุณก็ตกงานหรือว่าสังคมแย่คุณก็แย่ตามด้วยนะครับหรือว่าประเทศชาติแย่คุณก็แย่ตามด้วยวันนี้เรามาทำเพื่อส่วนรวมดีไหมครับเรามาสามัคคีกันแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมให้สังคมส่วนรวมมันดีแล้ววันหนึ่งถ้าส่วนรวมดีส่วนรวมก็จะตอบแทนมาให้กับเราถ้าวันนี้เลือกได้นะครับเราก็เลือกเป็นคนที่ช่วยเหลือกันเพื่อให้ส่วนรวมเติบโตดีกว่านะครับอนุมูลอิสระครับเขาอยู่ในร่างกายเราเขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เขาทำกำลังทำให้ร่างกายเนี่ยถูกทำลายมะเร็งเนี่ยครับที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยครับมันก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้นสุดท้ายแล้วร่างกายก็เสียชีวิตมะเร็งก็เสียชีวิตตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าเขารับรู้ได้ว่าเฮ้ยถ้าทำให้ร่างกายเสียชีวิตเขาก็เสียชีวิตด้วยถ้าเขาไม่ทำนะครับแล้วก็อยู่กันไปนะครับก็อยู่กันไปได้ทั้งร่างกายทั้งอนุมูลอิสระก็อยู่ร่วมกันไปได้ในองค์กรก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับองค์กรต่อต้านองค์กรนะครับแล้วก็ขัดแย้งกับองค์กรนะครับไม่ยอมทำงานนะครับพนักงานเหล่านี้ก็อาจจะทำให้องค์กรเสียหายได้แต่เขาอาจจะลืมไปว่าถ้าองค์กรเสียหายหรือองค์กรเจ๊งไปเขาเองก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันดีกว่าครับเรามาสามัคคีกันนะครับ ทำให้ส่วนรวมดีทำให้องค์กรดี เพราะถ้าส่วนรวมดีองค์กรดี วันหนึ่งครับเราให้กับสังคมมากๆสังคมก็ตอบแทนให้กับเราเช่นเดียวกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับจะได้อยู่ด้วยกันยาวๆและอยู่ด้วยกันอย่างประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะครับและแน่นอนครับถ้าวันนี้ท่านที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระท่านก็ต้องเข้าไปจำกัดพื้นที่ของคนที่ไม่เห็นด้วยจำกัดเอาไว้ไม่ให้ออกมาเพื่อที่จะทำลายส่วนรวมนะครับถ้าวันนี้ทุกฝ่ายนะครับร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันผมเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้ครับบางคนอาจจะมีความคิดว่าเอ้ผมก็ไม่ได้คัดค้านกับองค์กรนะแต่ผมมีความคิดเห็นแตกต่างองค์กรอ่ะผมเถียงไม่ได้ผมเสนอความคิดเห็นไม่ได้หรอผมต้องเชื่อทุกอย่างเลยหรือเปล่าไม่ใช่ครับคุณก็สามารถเสนอความคิดเห็นได้สามารถบอกได้ว่าขัดแย้งกับที่ประชุมได้แต่ขอให้สิ่งที่คุณจะเสนอสิ่งที่คุณจะพูดนั้นเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเป็นประโยชน์กับองค์กรไม่ขัดแย้งกับนโยบายขององค์กรและไม่ขัดแย้งกับผลประโยชน์ของส่วนรวมถ้าสิ่งนั้นเป็นเรื่องดีคุณแย้งได้ครับและคุณสามารถที่จะช่วยเหลือให้องค์กรเติบโตได้อันนี้ถือว่าเราช่วยกันอันนี้ถือว่าร่างกายถือว่าองค์กรนั้นสามัคคีและช่วยเหลือกันนี่เป็นเรื่องที่ดีครับ สรุปว่าเรามีความเห็นแตกต่างกันได้ครับแต่เห็นแตกต่างกันเพื่อส่วนรวม การนำเสนอควรจะเพื่อส่วนรวมและอยู่ในกฎกติกาของส่วนรวมครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ